สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับฟงอวิ๋นขี่พายุทะลุฟ้านะครับภาคนี้เป็นภาคที่เจ็ดครับหงเหินเก้าฟ้านะครับเป็นผลงานการเขียนของหม่าหย่งเฉิงและชิงตันเช่นเดิมครับผลงานการแปลของคุณน นพรัตน์ครับจากสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกคราวที่แล้วนั้นเรามาถึงตอนที่ว่าฟงอู่หงเง็กเกียและเง็กเล้งได้มาถึงที่ถ้ำดันเมฆแล้วครับแล้วก็สองพี่น้องพี่ชายของฟงอู่ก็ได้ฆ่าตัวตายเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจของน้องสาวแล้วครับเรามาต่อกันตรงนั้นเลยฟงอู่ตอบว่าถ้าท่านพูดเช่นนี้ก็เหมือนจะดูถูกน้ำใจความรับผิดชอบของข้าตอนนี้สภาพของฟงอู่ก็ใช่ว่าจะดีใบหน้าของนางเปลี่ยนเป็นสีม่วงไปแล้วเล้งซิ่วเอ่ยว่าที่เสี่ยวโหงถูกจับมาในครั้งนี้จริงๆแล้วนอกจากที่จะเห็นหน้าท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมันยังมีคำพูดคิดจะกล่าวกับท่านอีกด้วยฟังแล้วเหมือนเล้งซิ่วพยายามที่จะส่งเสริมให้คนทั้งสองแม้มันจะต้องรู้สึกเจ็บปวดก็ตามเสี่ยวโหงตอบว่าข้าต้องการบอกว่าข้าชมชอบท่านจริงๆฟงอู่ฟังแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจแต่นางจำต้องเอ่ยไปว่าท่านจะคิดอย่างไรก็ช่างที่ข้าช่วยท่านมีเพียงแค่ต้องการรักษาคำพูดเท่านั้นเสี่ยวโหงคิดไม่ถึงว่าจนป่านนี้แล้วฟงอู่ก็ยังปฏิเสธอีกจีซิงรำคาญบทรักบทนี้ที่เสี่ยวโหงกระทั่งตัวนางเองยังไม่สนใจจึงชักดาบฟันไปที่เสี่ยวโหงฟงอู่ไม่มีเกาทันเหลือแล้วจึงคว้าลูกเกาทันออกจากถุงของหงเง็กเกียแต่ยังไม่ทันลงมือหนึ่งในสิบสำนักใหญ่กระบี่วินยูชนบ้วนเซ็งก็เอากระบี่มาขวางคอนางไว้บ้วนเซ็งเอ่ยว่ามุกน้ำแข็งนั่นมอบให้พวกข้ามาแบ่งกันดีกว่าฟงอู่บอกว่าท่านเป็นบุรุษจะรับได้อย่างไรบ้วนเซ็งหัวเราะตอบว่าแต่ข้ามีทายาทเป็นสตรีเช่นกันหรือไม่ก็เอามาเพิ่มพลังสักหน่อยก็ยังดีฟงอู่จนปัญญาจึงทำในสิ่งที่คนอื่นไม่คาดคิดก็คือกลืนมุกน้ำแข็งพลังเทพลมปานฟ้าเอกะลงคอไปทุกคนตกตะลึงในพริบตาพลังในกายของฟงอู่คล้ายเพิ่มขึ้นนางจึงปราดพุ่งเข้าหาเสี่ยวโหงแล้วประทับปากลงบนริมฝีปากของเสี่ยวโหงถ่ายทอดพลังเทพลมปานฟ้าเอกะเข้าไปในร่างของเสี่ยวโหงเมื่อมุกน้ำแข็งผ่านร่างและลมปานของฟงอู่แล้วพอถ่ายทอดต่อให้กับเสี่ยวโหงจึงกลายเป็นว่าเสี่ยวโหงได้รับพลังที่ผ่านธาตุหยินแล้วและวิธีถ่ายทอดพลังเช่นนี้เรียกว่าเผาลมปานย้ายถ่ายเท ทำให้ผู้ได้รับได้รับพลังถึงสองเท่าแต่ผู้ถ่ายทอดนั้นจะแทบเจียนตายทีเดียวนางก็ยังฟันลูกกลงและคลายจุดให้กับเล้งซิ่วอีกด้วยขณะลมปราณยังไม่หล่อหลอมฟงอู่โยนร่างของเสี่ยวโหงเข้าไปในถ้ำด้านเมฆร้องว่าพอท่านขจัดพิษได้แล้วช่วยดูแลบิดามารดาและเล้งซิ่วให้หนีไปได้ด้วยนะด้วยกำลังของฟงอู่ตอนนี้จะมีพอถ่วงเวลาให้เสี่ยวโหงหลอมรวมลมปราณได้หรือไหนจะมีบิดามารดาที่นอนอยู่ปากถ้ำอีกปรมาจารย์สมใจโกรธมากร้องด่าว่าต้องฆ่านางให้ได้จึงใช้วิชาท่องยุทธจักรสมใจแบ่งออกเป็นเก้าร่างมีทั้งตัวจริงตัวปลอมเข้าโจมตีใส่ฟงอู่ฟงอู่คว้าลูกเกาทันแปดดอกยิงออกด้วยวิชาหงไล่ลำเก้าฟ้าแต่เงาล่างมีถึงเก้าสายเกาทันแปดดอกจะทำลายได้อย่างไรลูกเกาทันทั้งแปดพุ่งสลายร่างปลอมของปรมาจารย์สมใจได้ส่วนร่างจริงที่แข็งแกร่งที่สุดจำเป็นที่จะต้องใช้เกาทันที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นกันฟงอู่ยืนเหยียบสายเกาทันหนาวขึ้นเหนือหัวแล้วยิงตัวเองเข้าปะทะปรมาจารย์สมใจเชกเช่นเกาทันดอกหนึ่งนี่จึงเป็นหงไล่ลำเก้าฟ้าอย่างแท้จริงฟงอู่ใช้พลังที่มีเหลือทั้งหมดเดิมพันกับครั้งนี้ดัชนีที่เปรียบเป็นเหมือนหัวเกาทันพุ่งที่ถึงหัวใจของปรมาจารย์สมใจแต่น่าเสียดายพลังทั้งหมดที่มีของฟงอู่ไม่สามารถทะลวงดัชนีเข้าสู่ร่างกายของปรมาจารย์สมใจได้จึงถูกปรมาจารย์สมใจฟาดฝ่ามือใส่กระเด็นลอยพ้นขอบตักของพระพุทธรูปใหญ่ที่เบื้องล่างเป็นสายน้ำเชี่ยวฟงอู่ยังใช้สายคาดเอวซัดคล้องต้นไม้เล็กริมหน้าผาไว้ได้ปรมาจารย์สมใจสั่งให้จีซิมและบ้วนเซ็งสังหารนางซะจีซิมปาระเบิดใส่นางฟงอู่ไม่จำเป็นต้องหลบก็ได้แต่ก็หลบตามสัญชาตญาณบ้วนเซ็งเงื้อกระบี่ฟันใส่ต้นไม้เล็กทันทีหงเง็กเกียได้แต่มองดูบุตรีล่วงลงสู่เบื้องล่างล่ำร้องว่าฟงอูใครจะช่วยเหลือนางยามนี้ได้นอกจากเทพเจ้ามีเสียงเสี่ยวโหงดังขึ้นมาจากถ้ำด้านเมฆว่าไม่ว่าผู้ใดก็ฆ่าฟงอูไม่ได้เสี่ยวโหงพุ่งตัวออกมาจากถ้ำประดุจกระบี่แสงเล่มหนึ่งติดสำนักสมใจเพียงเห็นแววตาของเสี่ยวโหงเท่านั้นก็ต้องกุมดวงตาทั้งสองข้างเพราะดวงตาบอดสนิทไปทันทีบ้วนเสียงถือว่าตนเป็นเจ้ากระบี่เข้ามาขวางไว้ขณะที่จีซิมขว้างระเบิดเพลิงพิษเข้าใส่บ้วนเสียงไม่ทันขยับกายกระบี่ในมือก็หักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและตนก็ถูกรังสีกระบี่ตัดเฉือนเส้นเอ็นชีพจรขาดสะบั้นสิ้นใจทันทีจีซิมเห็นว่ามันมีจุดจบเช่นนั้นจะลั่งระเบิดเพลิงพิษกลับก็ไม่ทันแล้วเปลวไฟและควันพิษถูกรังสีกระบี่กดดันม้วนสู่ร่างของนางทำให้ร่างของนางต้องจมอยู่ในกองเพลิงผืนดินที่เสี่ยวโหงพุ่งผ่านล้วนแตกเป็นแนวคล้ายถูกกระบี่ใหญ่ ลากผ่านเสี่ยวโหงคว้ามือของฟงอู่ไว้ได้ไม่ให้ตกลงไปสู่เบื้องล่างปรมาจารย์สมใจโมโหที่บุตรีตายไปสั่งให้ศิษย์สิบสำนักใหญ่ร่วมพันคนเข้าโจมตีเสี่ยวโหงและฟงอู่เสี่ยวโหงมือหนึ่งจับกุมข้อมือของฟงอู่ย่อมทำให้รับมือได้ไม่เต็มที่ฟงอู่เห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้จึงเอ่ยว่าท่านปล่อยมือข้าเถอะเสี่ยวโหงตอบว่าถ้าท่านพูดเช่นนี้นับว่าเป็นการดูถูกข้าฟงอู่ตอบว่าการที่ข้าช่วยเหลือท่านบอกหลายครั้งแล้วว่าในฐานะเพื่อนเท่านั้นไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่นเลยท่านเป็นสหายที่ดีแต่ข้าไม่ได้ชอบท่านจริงๆดังนั้นไม่ต้องสนใจความเป็นตายของข้าแล้วนางก็ใช้มือขวาฟันข้อมือซ้ายที่เสี่ยวโหงจับอยู่ขาดสะบั้นร่างของนางลอยลงสู่สายน้ำเบื้องล่างเสี่ยวโหงหงเง็กเกียสองสามีภรรยาล่ำร้องเรียกนางแต่นางก็ไม่ได้ยินแล้วร่างของนางจมสู่สายน้ำเชี่ยวแต่เสี่ยวโหงได้ยินเสียงนางครั้งสุดท้ายว่าดูแลบิดามารดาแทนข้าด้วยแล้วท่านก็รักษาตัวเองให้ดีมือที่ขาดของฟงอู่นั้นยังอยู่ในมือของเสี่ยวโหงไฟแค้นประทุขึ้นในกายเสี่ยวโหงปรมาจารย์สมใจกับคนนับพันล้วนสัมผัสได้จึงต้องหยุดชะงักในใจของเสี่ยวโหงมีแต่คำว่าเข่นฆ่าพริบตาแรกผู้คนนับร้อยต้องร้องครวญครางดิ้นลงไปกับพื้นเพราะแขนทั้งสองข้างของพวกมันขาดออกจากร่างแบบไม่รู้ตัวพริบตาที่สองคนอีกสองสามร้อยคนล้วนแต่ล่ำร้องเช่นกันผู้คนกว่าครึ่งล้มลงนอนครวญครางท่ามกลางโลหิตและเศษเนื้อดีแค่ไหนแล้วที่เสี่ยวโหงไม่สังหารพวกมันปรมาจารย์สมใจเหลียวซ้ายแลขวาผู้คนล้วนหลบหนีไปกันหมดแล้วที่ยังไม่หนีก็กลายเป็นคนแขนขาดนอนเกลือกกลิ้งอยู่เบื้องหน้าคราวก่อนที่ริมแม่น้ำอู่หมิงยังไม่ได้รับพลังเทพลมปานฟ้าเอกะตนยังพ่ายแพ้ครานี้จะรอดชีวิตได้อย่างไรเสี่ยวโหงพุ่งดัชนีกระบี่เข้าสู่หัวใจของปรมาจารย์สมใจแต่เล้งซิ่วกลับมายืนขวางไว้เอ่ยว่าความผิดของอาจารย์ใหญ่หลวงแต่อาจารย์เป็นผู้มีพระคุณกระบี่นี้ให้ข้ารับแทนเถอะเสี่ยวโหงก็ปักดัชนีลงคนที่หลังม่านเล่าถึงจุดตรงนี้เนี่ยฟงก็ถามว่าเสี่ยวโหงนั้นแทงกระบี่ลงหรือไม่คนหลังม่านก็ตอบว่าย่อมต้องแทงลงมิเช่นนั้นจะตอบฟงอู่ที่มีพี่ชายสองคนจะต้องสละเพื่อนางและตัวนางต้องสละชีวิตไปได้อย่างไรแต่ถ้าแทงลงไปแล้วจะตอบแทนน้ำใจของเล้งซิ่วได้อย่างไรสุดท้ายอู่หมิงในคาบของเสี่ยวโหงก็แทงดัชนีกระบี่ทะลุผ่านเล้งซิ่วไปแต่พลังกระบี่นั้นทำร้ายเล้งซิ่วไม่มากเพราะพลังกระบี่ที่ทะลุออกมาไปสลายวรยุทธ์ปรมาจารย์สมใจ ที่อยู่ด้านหลังทำให้มันไม่สามารถก่อกรรมได้อีกแล้วเนี่ยฟงถามว่าแล้วเสี่ยวโหงจึงดูแลบิดามารดาของฟงอู่เป็นการตอบแทนใช่ไหมคนหลังม่านตอบว่าไม่ใช่อูหมิงกลับหมุนตัวกระโดดลงไปในสายน้ำเชี่ยวเพียงเพื่อตามหาฟงอู่เนี่ยฟงหันมามองทางปู้จิ้งหวินที่งมงายในความรักเช่นเดียวกันถามต่อว่าแล้วหานางเจอไหมคนหลังม่านตอบว่าเสี่ยวโหงดำผุดดำว่ายงมหานางในแม่น้ำถึงห้าวันก็ไม่พบแต่สุดท้ายก็เรียกได้ว่าพบแต่ก็เรียกได้ว่าคาดกันซะมากกว่าเนี่ยฟงถามว่าทำไมคนหลังม่านเล่าต่อว่าเนื่องจากอูหมิงได้รับพลังเทพลมปานฟ้าเอกะมาแล้วย่อมสลายพิษวิญญาณฟ้าลงได้และเลือดแห่งขอบฟ้าย่อมถูกพลังของไต้ฮ่วมเทียนที่หลอมอยู่ในกายสลายเช่นกันซึ่งในระหว่างนั้นความทรงจำของเสี่ยวโหงค่อยๆคืนกลับมาเป็นอู่หมิงเสี่ยวโหงก็รู้ดีอาจจะมีวันนั้นจึงเร่งติดตามหาฟงอู่ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้พบนางและบอกว่าตนก็ชมชอบนางอีกครั้งหนึ่งอู่หมิงได้พบเบาะแสของฟงอู่อีกสิบห้าวันต่อมาว่ามีชาวประมงช่วยหญิงแขนขาดมีถุงปักอักษรหงอยู่ในหมู่บ้านจึงเร่งเดินทางไปด้วยความยินดีที่จะได้พบนางแล้วแต่อีกเพียงสิบเก้าจะถึงหน้าประตูบ้านของชาวประมงนั้นเนื้อเยื่อโลหิตของเลือดแห่งขอบฟ้าก็หลุดออกจากใบหน้าของอู่หมิงเนี่ยฟงจึงนึกขึ้นได้ว่ามิหน้าบนหน้ากากเนื้อเยื่อโลหิตนั้นจึงมีรอยยิ้มที่แท้เป็นเช่นนี้นี่เองและเมื่อทันทีที่หน้ากากโลหิตหลุดลงอู่หมิงก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านชาวประมงนั้นแล้วแต่ไม่เข้าใจว่าตนมาที่นี่ทำไมจึงหันกายจากไปกลับไปยังถิ่นที่อยู่อันสงบของตนแต่สงบอยู่ได้ไม่นานก็มีจดหมายจากตัวแทนสิบสำนักใหญ่คนใหม่นามหัวเทียนอาศัยที่ปรมาจารย์สมใจหมดพิษสงจึงตั้งตนเรียกชุมนุมชาวยุทธโดยจุดประสงค์จะฆ่าอูหมิงดังนั้นผู้ร่วมชุมนุมจึงมีนับหมื่นคนอูหมิงเมื่อไปถึงที่ชุมนุมหัวเทียนพาฟงอู่ออกมาบอกว่าฟงอู่เป็นทายาทของไต้ฮ่วมเทียนนิกายอสูรต้องสำเร็จโทษโดยจะให้อูหมิงเป็นผู้ลงมืออูหมิงจำฟงอู่ไม่ได้แต่เห็นนางในยามนี้มีใบหน้าม่วงคล้ำแขนก็ขาดจึงเอ่ยว่านางผู้นี้ผิดที่เกิดมาเป็นทายาทอสูรแต่นางมิได้ทำผิดอะไรหัวเทียนจึงลงมือเองกลับถูกพลังกระบี่ของอู่หมิงสะบั้นกระบี่หักไปอย่างที่บอกว่างานชุมนุมนี้มีไว้เพื่อกำจัดอู่หมิงดังนั้นไม่ว่าอู่หมิงจะลงมือหรือไม่กองกำลังนับหมื่นก็ต้องลงมืออยู่ดีเนี่ยฟงถามว่างั้นศึกครั้งนี้อู่หมิงเพียงลำพัง รับมือคนนับหมื่นของสิบสำนักใหญ่ที่โด่งดังก็เป็นคราวนี้นั่นเองคนหลังม่านถามว่าน้องชายว่าที่อู่หมิงทำเพื่อหญิงสาวที่ไม่รู้จักคนนั้นถูกต้องหรือไม่เนี่ยฟงตอบว่าคุณธรรมเช่นนี้นับว่าหาได้ยากในยุทธภพข้าเลื่อมใสยิ่งนักคนหลังม่านเอ่ยว่าถ้าชาวยุทธรุ่นใหม่มีความคิดแบบเจ้าหลายคนยุทธภพคงไม่ปั่นป่วนเช่นนี้เนี่ยฟงถามต่อว่าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสอู่หมิงมีบ่าวสามคนคือพญามังกรพยัคฆ์ปีศาจและฟงอู่ไม่ทราบว่าฟงอู่นางมาเป็นบ่าวได้อย่างไรคนหลังม่านตอบว่าเป็นเพราะเหลงซิวจากศึกหน้าถ้ำด้านเมฆเหลงซิวได้เก็บมือที่ขาดของฟงอู่ไว้แล้วเอาไปแช่น้ำแข็งรอจนอู่หมิงช่วยฟงอู่มาได้ตัวอู่หมิงก็รู้สึกคุ้นเคยกับนางอย่างบอกไม่ถูกเหลงซิวจึงเล่าให้อู่หมิงฟังว่าก่อนที่จะกลับมาเป็นอู่หมิงนั้นฟงอู่เป็นบ่าวรับใช้ที่ซื่อสัตย์และยอมสละชีวิตแทนเสี่ยวโหงวอู่หมิงก็เชื่อเพราะความรู้สึกภายในที่รู้สึกผูกพันกับฟงอู่อู่หมิงจึงพยายามขจัดพิษให้นางและหาหมอมาต่อมือของนางไว้ได้ฟงอู่เองก็ยินยอมที่จะเป็นบ่าวของอู่หมิงคนที่นางเลื่อมใสจนต้องสละพลังเทพลมปานฟ้าเอกะให้แทนที่จะส่งเสริมตัวเองให้เป็นเทพเกาทันก้าวฟ้าหรือไต้ฮ่วมเทียนเพราะนางคิดแล้วว่าเสี่ยวโหงวผู้ที่รักนางและนางรักมิได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วภายหลังนางจึงได้แต่แต่งงานกับเล้งซิวคนหลังม่านกล่าวต่อว่าน้องชายเราได้ฟังเรื่องราวของหน้ากากโลหิตนั่นแล้วข้าก็ขอตัวไปก่อนเนี่ยฟงเลิกผ้าม่านขึ้นก็เห็นว่าด้านหลังนั้นมีเพียงช่องหน้าต่างบานหนึ่งแม้เนี่ยฟงต้องการรู้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครก็ไม่ได้ติดตามไปอาจจะเป็นผู้ที่รู้เรื่องราวโดยละเอียดของฟงอู่และต้องการถ่ายทอดระบายความอัดอั้นของนางสู่ภายนอกบ้างเนี่ยฟงหันไปดูรังสีอันหดหู่ที่เกิดขึ้นภายในห้องจะมีใครหดหู่ได้ปานนี้นอกจากปู้จิ้งหวินที่อาจกำลังขบคิดถึงเรื่องราวความรักของตนเช่นกันครับเหล่าซือขอเล่ากับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าภาคที่เจ็ดหงเหินก้าวฟ้าภาคนี้ก็จบตรงนี้เลยนะครับส่วนภาคหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกับเหล่าซือขอเล่าในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าขอบคุณครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ